ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่บรรยากาศของการแสดงประกอบแสงสีเสียง งานแสดงช้างในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ในวันนี้เป็นบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ เพราะว่าอากาศกำลังเย็นสบาย แล้วก็บรรยากาศรอบๆบริเวณสนามแสดงช้างในวันนี้ เปี่ยมไปด้วยสีสันที่สดใสงดงามเป็นอย่างยิ่ง ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ได้เห็นความรู้สึกของเรานักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาเที่ยวงานแสดงช้าง มาชมการแสดงประกอบแสงสีเสียงทำให้ชาวสุรินทร์มีความสุขกับการได้ต้อนรับทุกๆท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
The Chairman, Excellency, distinguished and honorable guests, ladies and gentlemen, we'd like to welcome all of you to Surin Round Festival twenty twenty-two Light and Sound Show.
สำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวดวงสุดากาหลง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรในงานแสดงช้างในปีนี้ค่ะ
กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนวยวัฒนกรสิริ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้รับเกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการภาคภาษาอังกฤษครับ
สำหรับการแสดงในวันนี้นั้นนะคะ ก่อนที่เราจะได้ชมการแสดงแสงสีเสียงที่ตระการตาในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ลำดับนี้ดิฉันขออนุญาตแนะนำท่านพ่อเมืองของเราค่ะ ขอเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยท่านนุจรินทร์บุญทัน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ได้ปรากฏที่บริเวณด้านหน้า เพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดสุรินทร์ได้รู้จักท่านค่ะ
May call this upon for the Excellency Pichit Bunthan, Surin Provincial Governor, and Excellency Nucharin Bunthan, President of Red Cross Association.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พ่อเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ท่านพิจิตรบุญทัน และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านนุชรินทร์บุญทันค่ะ วันนี้ท่านสง่างามนะคะด้วยผ้าไหมของสุรินทร์ที่น่าภาคภูมิใจยิ่งค่ะ ท่านโบกมือทักทายนักท่องเที่ยวด้วยนะคะท่านคะ ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะที่มาให้กำลังใจผู้แสดงทั้งคนและช้างในวันนี้ค่ะ
ครับ
ท่านค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ก็ ขอสวัสดี นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างประเทศนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในในภาคกลางคืน ในภาคกลางวันนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนของเรามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ถือว่าวัตถุประสงค์ของจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เริ่มต้น เราบอกว่าเราจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนของเราชาวสุรินทร์หลังโควิดและน้ำท่วม และคืนความสุขให้กับนักท่องเที่ยวด้วย เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ที่ชาวสุรินทร์อยากรับแขกอยากเห็นบรรยากาศที่งดงาม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายเลย ที่ได้ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย และช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยท่านนุชรินทร์บุญทัน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงยิ่งค่ะท่านคะขอบพระคุณมากท่านค่ะ และหลังจากนี้นะคะท่านก็จะได้เกียรตินั่งชมการแสดงประกอบแสงสีเสียงพร้อมกับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะทั้งอยู่ที่อัฒจันทร์ทางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและอัฒจันทร์ทางฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพ่อเมืองของเราค่ะ
Also, we would like to extend heartfelt thanks to Excellency Pichit Bunthan, Surin Provincial Governor, and Excellency Nucharin Bunthan, President of Red Cross Association.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะการแสดงประกอบแสงสีเสียงในค่ำคืนวันนี้เราได้ร้อยเรื่องราวในชื่อชุดการแสดงว่าวิถีสุรินทร์แผ่นดินคนกับช้างค่ะซึ่งการแสดงชุดนี้มีอยู่ห้าองค์หรือว่าห้าฉากการแสดงด้วยกันค่ะในองค์ที่หนึ่งนั้นชื่อองค์ว่านัคราองค์อินสุรินทร์นฤมิตค่ะในองค์นี้จะสื่อแสดงถึงเมืองสุรินทร์เมืองแห่งพระอินทร์ซึ่งเก่งกล้าสามารถเมืองแห่งช้างเอราวัณสามเสียนนะคะที่มีมากมายหลากหลายเผ่าพงศ์เมืองที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะในองค์นี้นะคะเราจะได้เห็นนะคะว่าจะมีการจำลองพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเสียนนะคะและมีเหล่านางฟ้า เป็นนางอัปสราออกมาร่ายรำอย่างสวยงาม น่าประทับใจยิ่งค่ะ
For tonight, there are totally five episodes. For the first one, named Surendra Surin means creation. This episode expressed the name of Surin as the city of Indra, who is a brave god, where Surin has many elephants with fertility and happiness.
สำหรับองค์ที่สองนั้นนะคะจะชื่อองค์ว่ากำเนิดแห่งชีวิตอายราคู่แผ่นดิน ซึ่งสื่อแสดงถึงการกำเนิดของช้างนะคะที่มีความสามารถตามโคชลักษณ์นะคะ โดยมีพิธีไหว้ พิธีรับขวัญช้าง รำบายสีสู่ขวัญช้าง ตามคติความเชื่อและประเพณีที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
For the second episode, the origins of elephant coupled with the land. This episode expressed the origin of elephant with elephant size characteristics, as well as the welcome ceremony of elephant according to belief and tradition.
สำหรับองค์ที่สามนั้นนะคะชื่อองค์ว่าวิถีสุรินทร์คชสารสืบศรัทธาค่ะ จะสื่อคำสั่ง ฝึกการรบฝึกการใช้งานต่างๆนะคะ ซึ่งเปลี่ยนไปด้วยความรักความผูกพันระหว่างคนกับช้างค่ะ
For the third one, Surin's ways of life, elephant side, ascending and playfulness. The episode expressed the ceremony of Sangkatam for taming and training elephant for war and other works with loveliness, belief and faithfulness.
ในองค์ที่สี่นั้นนะคะจะเป็นองค์ที่ชื่อว่าแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษค่ะ ในองค์นี้จะสื่อแสดงถึงประเพณีที่เราได้สืบทอดกันมา เป็นวิถีปฏิบัติของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ในการแซนโดนตานะคะ ซึ่งส่งความรักความผูกพันเป็นความกตัญญูของลูกหลานชาวสุรินทร์ถึงญาติหรือว่าบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ
For the fourth one, Sandonta ceremony of ancestor worship will express the traditions, performing ways of Surin people, pay respect and faithfulness to ancestor ceremony of Sandonta and Jundonta.
ในองค์ที่ห้าซึ่งเป็นองค์สุดท้าย ขอเรียนให้ทราบว่าในองค์นี้เป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ นั่นคือมหาสงครามยุทธหัตถี จะสื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของกองทัพช้างศึก และการแสดงยุทธหัตถี พร้อมทั้งท่านจะได้รับชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การจดจำยิ่งค่ะ
For the last one, it's called Great Wall of Elephants. Very fantastic Great Wall of Elephant and Naughty Art. You will see the historical story of Surin people and Thailand.
และณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านได้ชมการแสดงชุดวิถีสุรินทร์แผ่นดินคนกับช้างได้ณบัดนี้ค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome Surin Elephant Light and Sound Show.
สุรินทร์ ชื่อบ้านนามเมืองอันเรื่อเรืองด้วยภูมิหลัง มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคอารยธรรมขอมเรืองอำนาจ จวบจนถึงยุคสมัยแห่งเขตรัฐ ในปัจจุบัน นามสุรินทร์นั้น ความหมายถึงพระอินทร์ผู้เก่งกล้าสามารถ สอดคล้องกับวีรกรรมอันกล้าหาญของบรรพชนผู้สร้างเมือง แผ่นดินถิ่นนี้จึงสง่างาม ร่มเย็นเป็นสุขี ดังมีองค์เทพเทวามารังสรรค์ไว้อย่างวิจิตรสมบูรณ์ เป็นเมืองแห่งพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นฟ้า มีพญาช้างเอราวัณ พร้อมด้วยบรรดาอัยรานับแสนนับล้านเป็นบริวาร บันดาลความอุดมสมบูรณ์สงบร่มเย็น เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง นับเนื่องจากอดีตถึงปัจจุบัน
ខ្ញុំនាងអប្សរា ស្ថិតក្នុងសណ្ឋានដែនដីเมืองสุรินทร์ เมืองพระอินทร์ทรงสร้าง พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ខ្ញុំអប្សរាអើយនៅលើផែនដីស
ชาวสุรินทร์ทั้งหลายจึงมีความรักสมัครสมานสามัคคี ภูมิใจในผืนแผ่นดินอันงดงาม เป็นแผ่นดินทองที่หลอมรวมสายธารแห่งวัฒนธรรมอันหลากหลาย เป็นนคราที่องค์อินทร์เนรมิตสร้างไว้ให้เจริญรุ่งเรืองเลื่องชื่อลือนาม